ในขณะที่คุณกำลังลังเล ว่าควรกดซื้อ Bitcoin ตอนนี้ หรือรอให้ราคาย่อลงก่อน ในขณะที่คุณกำลังเปิดกราฟ ซูมเข้าซูมออก พยายามจับจังหวะตลาด มีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น เงียบต่อเนื่อง และอันตรายกว่าที่คนส่วนใหญ่คิด วันนี้ Bitcoin ถูกผลิตใหม่ทั้งโลก ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ btc ต่อวัน แต่มีคนคนเดียว และบริษัทเดียว ที่กำลังซื้อ Bitcoin มากกว่านั้น อย่างสม่ำเสมอ ถ้าสิ่งนี้ดำเนินต่อไป คำถามสำคัญอาจไม่ใช่ Bitcoin จะขึ้นไปเท่าไหร่ แต่คือ ใครจะยังมีโอกาสได้ครอบครองมัน และคุณอยู่ฝั่งไหนของสมการนี้ สื่อกระแสหลักชอบเล่า Bitcoin ผ่านกราฟราคา เก้าหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ สองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ สามล้านสามแสน บาท แต่กราฟราคากำลังทำให้คุณพลาดสัญญาณที่สำคัญกว่า นั่นคือสัญญาณด้านอุปทาน Bitcoin ไม่เหมือนหุ้น ไม่เหมือนอสังหา ไม่เหมือนทองคำ เพราะ Bitcoin มีอุปทานสูงสุด ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ไม่มีทางเพิ่ม ไม่มีทางเจรจา ไม่มีทางเปลี่ยนนโยบาย และในวันนี้ มี Bitcoin จำนวนมากกำลังถูกล็อกออกจากตลาดอย่างถาวร บริษัท Strategy ภายใต้การนำของ Michael Saylor ถือ Bitcoin แล้วกว่า หกแสนเจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญ คิดเป็นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของ Bitcoin ทั้งระบบ ตัวเลขนี้ฟังดูไม่มาก จนกว่าคุณจะหยุดคิด สามเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ที่มีจำกัดตลอดกาล และไม่มีรัฐบาลใดพิมพ์เพิ่มได้ Bitcoin ถูกเก็บโดยเอกชนเพียงรายเดียว นี่ไม่ใช่การเก็งกำไร แต่มันคือการดูดสภาพคล่องออกจากอนาคต ถ้าคุณย้อนเวลากลับไปเมื่อสองปีก่อน Bitcoin ยังอยู่แถว สี่หมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น บาท ตอนนั้นตลาดเต็มไปด้วยความกลัว ข่าวล้มละลาย ข่าวโดนโกง ข่าว Bitcoin ตายแล้ว แต่ Michael Saylor ไม่ได้ถามว่ากลัวไหม เขาถามคำถามที่ต่างออกไป คืออีกสิบปีใครจะเป็นเจ้าของสินทรัพย์หายากที่สุดของโลกดิจิทัล สิ่งที่เซเลอร์เข้าใจ และตลาดส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ คือ Bitcoin ไม่ได้แข่งขันกับหุ้น ไม่ได้แข่งขันกับเทคโนโลยี มันแข่งขันกับระบบการเก็บมูลค่า ในโลกที่เงินกระดาษถูกลดค่าลงปีแล้วปีเล่า ในโลกที่หนี้สาธารณะเพิ่มเร็วกว่า จี ดี พี Bitcoin กลายเป็นที่จอดมูลค่าที่ไม่มีใครสามารถ dilute ได้ และเมื่อสินทรัพย์แบบนี้ถูกซื้อโดยผู้เล่นขนาดใหญ่ ที่ไม่ขาย ไม่ยอมปล่อย และไม่สนราคาในระยะสั้น ตลาดจะไม่เคลื่อนไหวแบบเดิมอีกต่อไป ลองหยุดดูตัวเลขอย่างช้าๆ Bitcoin ผลิตใหม่วันละ สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ btc อี ที เอฟ ธนาคาร บริษัทจดทะเบียน และนักลงทุนสถาบันกำลังต้องการมากกว่านั้น อี ที เอฟ ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อพิสูจน์ Bitcoin แต่มันถูกสร้างมาเพื่อเปิดท่อการไหลของเงิน กองทุนบำเหน็จบำนาญ ไม่ต้องเชื่อใน Bitcoin ธนาคาร ไม่ต้องเข้าใจเทคโนโลยี พวกเขาแค่จัดสรรพอร์ต และเมื่อเงินสถาบัน ไหลเข้าหาสินทรัพย์ที่มีอุปทานตายตัว ราคาจะไม่ค่อยๆขยับ แต่มันจะกระโดดเป็นช่วงๆ นี่คือเหตุผลที่ Bitcoin ไม่เติบโตแบบเส้นตรง แต่เติบโตแบบ reprice ในตอนนี้ Bitcoin ไม่ได้รอให้คนทั้งโลกเข้าใจ มันกำลังถูกสะสม โดยคนที่เข้าใจแล้ว และเมื่ออุปทานไม่พอให้ทุกคน ตลาดจะไม่ถามคุณว่า พร้อมหรือยัง เมื่อเกมไม่ได้อยู่ที่ราคาอีกต่อไป ถ้าคุณยังมอง Bitcoin ผ่านกราฟราคา คุณอาจคิดว่านี่คือเรื่องของการขึ้น หรือการย่อ หรือการเก็งกำไรตามรอบ แต่ถ้าคุณถอยออกมาหนึ่งก้าว คุณจะเริ่มเห็นว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆ คือการเปลี่ยนมือของอำนาจทางการเงิน Michael Saylor ไม่ได้พยายามเอาชนะตลาด เขากำลังเปลี่ยนสนาม เขาไม่ได้ถามว่า ราคาจะไปหนึ่งแสนดอลลาร์ หรือประมาณสามล้านสามแสนบาท เขาถามว่า ในโลกที่เงินถูกลดค่าลงเรื่อยๆ สินทรัพย์อะไร ที่ไม่มีใครสามารถทำให้คุณจนลงได้ โดยที่คุณไม่ยินยอม Bitcoin คือคำตอบนั้น และเมื่อคุณเข้าใจแบบนี้ คุณจะเข้าใจว่าทำไม เขาถึงไม่รอราคาย่อ เพราะคนที่เข้าใจ Bitcoin ในระดับโครงสร้าง ไม่ได้กลัวซื้อแพง พวกเขากลัวซื้อไม่ทัน มีสัญญาณหนึ่ง ที่เงียบ แต่รุนแรงกว่าที่คนส่วนใหญ่คิด ในช่วงเวลาเพียง สิบสอง เดือน ธนาคารขนาดใหญ่ของสหรัฐ เกือบทั้งหมด เปลี่ยนท่าทีต่อ Bitcoin จากไม่ยุ่ง เป็นดูแลให้ลูกค้า จากเสี่ยงเกินไป เป็นเรามีบริการ custody จากเราไม่ปล่อยกู้ด้วย Bitcoin เป็นคุณสามารถใช้ Bitcoin เป็นหลักประกันได้ ธนาคารไม่ทำสิ่งเหล่านี้ เพราะอุดมการณ์ พวกเขาทำ เพราะ balance sheet ราคาดึงดูดงบดุล งบดุลขับเคลื่อนราคา และนี่คือวงจรที่ตลาดรายย่อย มักจะเห็นช้าเกินไป เมื่อธนาคารเข้ามา พวกเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อซื้อขาย พวกเขาเข้ามาเพื่อยึดตำแหน่ง อี ที เอฟ ไม่ได้ทำให้ Bitcoin ถูกต้องตามกฎหมาย Bitcoin ไม่เคยรอการอนุญาต สิ่งที่ อี ที เอฟ ทำจริงๆ คือมันทำให้ Bitcoin กลายเป็น เอ พี ไอ ทางการเงิน เงินก้อนใหญ่ ไม่ต้องเข้าใจ Private Key ไม่ต้องเข้าใจ Proof of Work แค่กด Allocate เมื่อการเข้าถึงง่ายขึ้น ความสงสัยจะหายไปอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่เพราะคนเชื่อมากขึ้น แต่เพราะระบบเปิดให้ใช้ และทันทีที่ระบบเปิด demand ที่ถูกกดทับก็จะไหลเข้ามาพร้อมกัน นี่คือเหตุผลที่ราคาของ Bitcoin ไม่ค่อยๆปรับตัว แต่มันจะกระโดด และทิ้งคนส่วนใหญ่ไว้ข้างหลัง สื่อมักจะเล่า ประเทศที่ประกาศซื้อ Bitcoin แบบเสียงดัง บนเวทีในงานประชุม แต่ประเทศที่เข้าใจจริง มักจะไม่พูด ในหุบเขาของภูฏาน มีเหมือง bitcoin ตั้งอยู่ข้างเขื่อนพลังน้ำ ไม่มีข่าวใหญ่ ไม่มีแถลงการณ์ แต่วันนี้ bitcoin ที่ภูฏานครอบครอง มีมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย ล้านบาท คิดเป็นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ประเทศ พวกเขาไม่ได้ซื้อ bitcoin เพื่อเก็งกำไร พวกเขาขุดมัน เพื่ออธิปไตยทางการเงิน และทันทีที่ประเทศหนึ่งเริ่ม ประเทศถัดไปจะไม่สามารถเพิกเฉยได้ นี่ไม่ใช่เรื่องอุดมการณ์ แต่มันคือทฤษฎีเกม ปากีสถาน ประกาศใช้พลังงานส่วนเกิน สองพัน เมกะวัตต์เพื่อขุด bitcoin ตัวเลขนี้เทียบเท่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังงานทั้งเครือข่าย bitcoin ถ้าปากีสถานทำ แล้วอินเดียจะเพิกเฉยได้หรือ อินเดียมีประชากรกว่า หนึ่งจุดสี่ พันล้านคน เมื่อประเทศเริ่มแข่งขัน เพื่อสินทรัพย์ที่มีอุปทานคงที่ ราคาไม่ใช่การคาดเดา มันคือคณิตศาสตร์ ทุกเหรียญที่รัฐถือ คือเหรียญที่ตลาดรายย่อย ไม่มีโอกาสประมูลในอนาคต เงินกู้จาก ไอ เอ็ม เอฟ มาพร้อมเงื่อนไข การรัดเข็มขัด การลดค่าเงิน การเปิดทางให้ทุนต่างชาติ Bitcoin เสนอทางเลือกที่ต่างออกไป ไม่มีใครพิมพ์เพิ่ม ไม่มีใครเปลี่ยนเงื่อนไข สำหรับประเทศเล็ก Bitcoin ไม่ใช่การลงทุน มันคือเครื่องมือหลบหนีจากโครงสร้างเดิม และนี่คือเหตุผลที่บางประเทศเลือกสะสมแบบเงียบ เพราะทันทีที่คุณประกาศ แรงกดดันจะมา มีตัวเร่งหนึ่ง ที่ตลาดส่วนใหญ่ยังไม่เชื่อมโยงเข้าด้วยกัน นั่นคือปัญญาประดิษฐ์ ai ไม่ได้เป็นแค่เทคโนโลยี มันคือไฟฟ้า ทุกบริษัทจะใช้มัน และเมื่อทุกคนใช้ ความได้เปรียบจะหายไปอย่างรวดเร็ว ai ทำลายมาจิน ย่นอายุธุรกิจ และเร่งการแข่งขัน เงินทุนจึงเริ่มมองหา สิ่งที่ไม่ถูกกัดกร่อนตามเวลา และ bitcoin คือหนึ่งในไม่กี่สิ่ง ที่ไม่เสื่อมตามนวัตกรรม ในโลกที่ทุกอย่างเร็วขึ้น Bitcoin กลับยิ่งแข็งแรงขึ้นตามเวลา บริษัทใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีอายุสั้นลงทุกปี นวัตกรรมใหม่ แทนที่ของเก่าเร็วขึ้น แต่ Bitcoin ไม่มีผลิตภัณฑ์ ไม่มี ซี อี โอ ไม่มีโรดแมปที่เปลี่ยน มันมีแค่กฎและเวลา และเมื่อสินทรัพย์หนึ่ง มีโหมดที่เรียกว่าเวลา ทุนขนาดใหญ่ จะค่อยๆย้ายเข้ามา ไม่ใช่พร้อมกัน แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งมันจะมาเป็นคลื่น และคลื่นนั้นไม่รอใคร เมื่ออุปทานถูกดูดออกจากตลาด เมื่อผู้เล่นรายใหญ่ไม่ขาย คำถามจะเปลี่ยนจากราคาเท่าไรดี เป็นว่ายังมีขายไหม นี่คือโลกที่ Bitcoin ไม่ใช่สินทรัพย์ของมวลชน แต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานทางการเงิน คุณไม่ได้ซื้อเพื่อรวย คุณถือเพื่อไม่ถูกทิ้ง ถ้าคุณเป็นรายย่อย คุณอาจไม่มีงบดุล แบบธนาคาร คุณอาจไม่มีเขื่อนแบบประเทศ แต่คุณมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญ คือเวลา Bitcoin ไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบ มันต้องการความสม่ำเสมอ ไม่ต้อง all in ไม่ต้อง timing ตลาด แต่ต้องเข้าใจว่าเกมนี้ไม่ได้จบในหนึ่งรอบ มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างของระบบการเงินโลก ตอนต้นของเรื่องนี้ เราเริ่มด้วยคำถามง่ายๆ ในวันที่คุณลังเล ว่าจะซื้อหรือไม่ มีใครบางคนกำลังซื้อเร็วกว่าที่โลกผลิตได้ ตอนนี้คุณรู้แล้วว่า มันไม่ใช่แค่ Michael Saylor แต่มันคือธนาคาร ประเทศ และทุนระดับโลก Bitcoin ไม่ได้รอให้คุณเข้าใจ ราคาไม่ขออนุญาต และ Supply Shock ไม่ประกาศล่วงหน้า คำถามสุดท้าย จึงไม่ใช่ว่า Bitcoin จะไปที่ไหน แต่คือ เมื่อระบบใหม่ปิดประตู คุณอยู่ข้างใน หรือกำลังมองมันจากข้างนอก นี่คือ stackzat และนี่คือเรื่องที่โลกยังพูดไม่ดังพอ ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.